ครับอิ่มบุญ
อิ่มบุญไหมคะน่าอิ่มบุญมากเลย
โค้ดอัพใกล้ๆโอ้โหอิ่มจริงๆครับ ซื้ออะไรบ้างครับ
ซื้อขนมครับ ให้เด็ก
บริจาคให้เด็กค่ะ
หมดนี่เลยป่ะครับ
หมดนี่เลยในร้านไม่ใช่นะคะในร้านไม่ใช่
ผลด้วยยังไง
ได้อะไรบ้างครับ
ผู้กันครับยี่สิบกระป๋องละร้อย
นี่เราไปทำห้องน้ำใช้แค่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เยอะกว่านี้ ที่เลือกซื้อเร็วมาก อย่างพิธีพิถันมาก เดี๋ยวอีกชั่วโมงมาถ่ายใหม่ก็ก็ยังเลือกอยู่
แอบมากินข้าวก่อน ครับ ฮะ เข้านอนเหรอ ครับก็นี่ก็คือบรรยากาศของ ตัวอำเภอสังขละบุรีนะครับ เราเดินทางมาถึงกันเมื่อเช้าตอนประมาณ ตีห้าครึ่ง ตอนนี้สมาชิกของเราก็ไล่ ซื้อของ อุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในการทำห้องน้ำแล้วก็ ของที่จะบริจาคให้เด็กๆนะครับ มีบางส่วนไปซื้อกับข้าวเพื่อที่จะทำกินในเย็นวันนี้นะครับ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับวันนี้ หมอกลงค่อนข้างจะมาก ก็ดูบรรยากาศทั่วไปก็วันนี้ถือว่ามีคนมาเที่ยวที่สังขละค่อนข้างจะเยอะนิดนึง แต่ของก็ ของกินราคาถูกนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นในส่วนของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนี่ราคาอาจจะสูงนิดนึง ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวก็ เตรียมอุปกรณ์พวก ถ่านหรือว่าอะไรที่จะใช้ในการบันทึกภาพไว้ให้ดีครับเพราะว่า ผมโดนค่าถ่านไปแล้วครับสามร้อย
ไม่ สามอย่างพอนะพี่ พี่ช่วยเขียนรายการให้หนูด้วยนะ
บัญชีของเราครับ ของแพงไหมครับที่นี่
แพงมากเลย ชมพู่กิโลตั้งสี่สิบห้าบาทไม่ไหวขายได้
ไม่ใช่กิโล ไม่ใช่กิโลละสิบขีดนะครับ
ไม่ใช่ค่ะส้มค่ะส้มกิโลละยี่สิบกินส้มค่ะถูกดี
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงก็ให้ มารอดูรถลอย
แฟนมันที่ไหนแฟนมันอยู่กองร้อย
เป็นจ่า
มันนี่อะไรอ่ะ
เข้าห้องน้ำตรงไหนอ่ะ
เคยดูอ่ะไปหาผู้กองยอดรักอ่ะ
แต่เป็นผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชาย
เมาเพื่อนเมาเพื่อนสนุก
ไอตีไม่รู้หรอกไอตีไม่รู้หรอกมันด่าไปเรื่อย
เหมือนเหมือนกับมันอยู่ไม่พูดไม่อยู่ก็พูด
ๆคือตีก็ไม่ก็ไม่รู้สึกหรอกไอ้เหี้ย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเวลาแซวมันจะด่า
เนี่ยสนาม ดีนะ สิบโมงครึ่งละดิน
ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จุดๆๆนะครับ ระยะทางก็อีกประมาณเจ็ดกิโลเมตร สภาพหนทางตอนนี้ก็เป็นดินลูกรังทั้งหมดนะครับ ดูจากบรรยากาศรอบๆก็ เป็นภูเขานะครับ นี้ก็จะมีกิ้งกืออยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คนขับ เป็นผู้นำทีม ของเราครับ โอ้โอ้เย่โอ้โหทางโอ้โห ยากลำบากมากเลยครับ
อย่าเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะ
โตเกียวดิฟไปทีนึงโอเค อันนี้เป็นเอ่อตำรวจที่มาเคลียร์ทางให้เรานะครับ ไปแล้วเมื่อกี้นี้ โอเคเราขับไปเลยไม่ต้องสนใจข้างหลังว่าจะหัวแดงกันขนาดไหนนะครับ
โอ้โหพี่ แล้วก็ไม่หัวแดงนี่
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในช็อตต่อไปนะครับ
ผีผ้าห่ม
จริง
อันนี้คือท่านประธานของเรานะครับ
ทำไปได้
เมื่อคืนนี้ขับรถตามมาดิฟซ้ายดิฟขวาครับแทบอยากจะเอาปืนยิง ไม่รู้อะไรของท่านนะ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งกิโลครับเหลืออีกสี่กิโลนะครับ พระเจ้ายอดมันจอดมาก
โอ้โห โอ้โห
ฮะ ตอนนี้ลงเลยไหม เห็นบรรยากาศ พี่โดน
เออ
ลงมือ
หงาย
ต่อที่ไหนครับ
มาด้านหน้าแล้วครับรออาจารย์แล้วก็รอถ่ายของกันรถมันอีกสองคันนะครับ
นี่
เป็นไง
ต่อไปก็จะเป็น ลำธารนะที่เราจะบินข้ามไป ตอนนี้เรากำลังติดหางเรือหางยาวที่ท้ายรถอยู่
มาแค่คันนี้กับอีกคันหนึ่งครับไหวพี่น้องก็ยังอ่ะ
มาแล้วค่ะ
เตรียมอะไรไว้ให้พี่มั่งครับ
เอาใช่
นี่มีอะไรกินบ้าง
ไทยกะเหรี่ยงพม่าญี่ปุ่น
ได้หมด
อ่าไม่ได้เลย
อันนี้คือผู้ร่วมเดินทางของเราที่
ขอให้ปลอดภัย
ที่ยังไม่มีแฟนและอยากจะกลับไปหาแฟนนะครับ ประกาศออกหน้าที่นี้เลยครับใครสนใจก็
จะมาเป็น
เคนี่ผู้ชำนาญทางของเรานำไปแล้ว เรากำลังจะตามไป
นั่งอยู่ข้างหลังนั่งคนเดียวได้เสียวคนเดียว
เดี๋ยวตามกูลงไปก็ได้ก็ได้ครับ
เออหวาดเสียวอยู่คนเดียว
ตามห่างๆนิดนึงครับ
เยี่ยมมาก อันนี้ใช่ไหมครับที่พวกเราต้องการ พี่บอลครับเป็นไงบ้างครับ
ลำบากมาก เดี๋ยวไอ้เนี่ยไม่เดี๋ยวไอ้กระดาษแล้วอ่ะ
โอ้เย่เย่เย่โอ้โห เป็นไงครับนี่ครับนี่ครับเราโอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงครับ อ่าตอนนี้รถเราติดแล้วครับ
ติดเหรอครับ
รถหนักเกินนะครับ เราจะแก้ไงดี ช่วยโยกไหมพี่ฮะ
ตายเลย
ครับเราทำไงดี
ถ่ายรูปเลย
เลอะ
เป็นไงครับเป็นไงบ้าง
ลำบากมาก
ครึ่งคันดูดูดู ล้างรถ จอดเปิด
เดี๋ยวไปจอดตากแดดไปที่สนามยานัน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ คงต้องลงก่อน
ใช่ต้องขึ้นก่อนไปขึ้นหน้า
ผมว่ามันไอ้นั่น
มึงไม่แล้วดูกู ไม่ดูกูเลยเหรอ
ดูดิกางเกงในตัวเดียวหมดแล้วกู
ชีวิตผมแล้วเมื่อวันก่อนคุณครูมาตัดขึ้น
มีน้ำเข้ารถด้วย ตกใจหมดเลยเจ๊ปาตะโกนมันเข้ามาแล้ว
ได้แต่งงานแล้วพี่
ยังไม่กลับยังไม่กลับ
ไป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 
นี่ต้องเข้าเลย
พี่ฮาร์ด
ถึงแล้ว
พี่ฮาร์ด
ใกล้ถึงแล้ว
ไม่มีแล้วหมด
แกล้งตายเลย
อาจารย์แกล้งทำล้อฟรี
วางยาเนี่ยวางยา ไป
รถอาจารย์นี่มานี่มาก